ครับก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับช่องชอป๊อกบุรีรัมย์นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ่าวันนี้พามาชมการ จัดส่งรถอีแตนหกล้อดัมเครื่อง แปดแปด ให้ลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ จัดส่งโดยรถสไลด์มินิครับ ก็ ถ่ายกันให้ลูกค้าได้ชมเอาเครดิตของ ร้านครับ เออว่าซื้อขายจริงส่งจริงครับ คันนี้เป็นมือสองนะครับ จบไปสองแสนบาทครับ มือสองเก็บสีใหม่ ก็กระบะยาวสามเมตรหกสิบกว้างเมตรเก้าสิบครับคันนี้ เป็นเกียร์สองลูกครับ เกียร์กลางครับ มาชมด้านหน้ากันนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ <laughs> ขึ้นสไลด์มินิ ปลายทางอุดรธานี ก็เดี๋ยว มีอีกหลายคันครับ นั่นครับ คันดำอีกคันหนึ่ง อันนี้ ทางน้าคนขับกำลังมัดรถอยู่นะครับ ก็ก่อนจะเอาถาดขึ้นก็เดี๋ยวมัดรถกันก่อนครับ ใหญ่ยาวครับผม คันนี้ ราคาก็ถูกด้วยนะครับ ถือว่าถูกครับคันนี้ สองแสนบาททำสีเพ้นลายให้พร้อม ค่าจะส่งต่างหากนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า ครับ ชอป๊อกบุรีรัมย์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อีแตนมือสองครับ ทำสีหรือเก็บงานหรือตามสภาพก็ว่ากันไป มีหลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ นี่ทางน้าคนขับกำลัง มัดรถอยู่ครับ ดูหน้าคนขับครับ เอ๊ะแกมัดเป็นหรือเปล่าเนาะ ทำไมเก้งๆกลางๆเนาะโอ้ยรถจะชนได้นั่นโอ้ยหลบรถเลยครับโอ้
คือมีบอกมัน
มัดคานหน้านี่ดิ เนี่ยมัดตรงเนี้ยเออนี่แหละ ให้แต่มันได้มัดนะ ชมด้านท้ายกัน โอ้ เดี๋ยวท้ายกันให้ชมไม่ยาวนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ชมมาก
มันเป็นยังไงมันจะได้ดี
พามาชมตอนเอาถาดขึ้นนะครับ รถสไลด์ก็ขายนะครับ <laughs> ห้าแสนห้าหมื่นบาทครับ ขึ้นได้ประมาณ สามสี่ ตันหรือไม่เกินห้าตันครับคร่าวๆประมาณนี้ ก็ ขึ้น ไม่ยากครับ รถกระบะขึ้นหกล้อยกล้อไปทีนึงครับโอ้ยกล้อแล้วครับ <laughs> อันนี้ยกล้อหน้าแล้วครับ โอเคครับ ไม่รู้เขาคุยอะไรกันครับ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับเจอทักรักโบครับทักทายกันได้ครับปลายทางจังหวัดอุดรธานีครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับคันนี้ สนใจงานขนย้ายโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้านะครับชอปอกบุรีรัมย์ครับ หรือสนใจรถมือสองรถอีแตนมือสองก็สอบถามกันมาได้ครับ ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ